รีแอคชั่นหนุ่มกรรชัยเมื่อรู้เมียน้อยของผัวพังบ้าน เป็นสาวขายบริการในโหนกระแส ล่าสุดวันที่ สิบเก้า สิงหาคมรายการโหนกระแสทางช่องสาม โดยมีหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการ ได้เชิญคุณต้นฝ่ายชาย คุณแพรภรรยาหลวง และคุณเหมียวภรรยาน้อย ออกมาร่วมพูดคุยเปิดใจกันในรายการ โดยคุณต้นพยายามเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ว่าสาเหตุที่อยากพาคุณเหมียวเข้าบ้านเป็นเพราะอะไร คือเนื่องจากครอบครัวของคุณต้นกับคุณแพรกำลังเจอพิษโควิด สิบเก้า กำลังมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่าย คุณต้นเห็นคุณเหมียว ซึ่งแอบมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันอยู่นั้น เป็นผู้หญิงที่ทำอาหารเก่ง จึงอยากให้เข้ามาอยู่ในบ้าน เพื่อช่วยทำอาหาร และคาดหวังจะเปิดร้านขายอาหารด้วยกัน ทำให้ครอบครัวมีรายได้มากขึ้นจากนั้นหนุ่มกรรชัยได้ถามไปที่คุณเหมียว ว่าอยากเข้ามาอยู่ในบ้านร่วมกันตามที่คุณต้นต้องการหรือไม่ ซึ่งคุณเหมียวยืนยันว่าไม่ได้มีความต้องการอยากไปอยู่ด้วยกัน เป็นความต้องการของคุณต้นคนเดียว ซึ่งต่อมาช่วงหนึ่งที่หนุ่มกรรชัยถาม ว่าคุณเหมียวรักคุณต้นหรือไม่ ซึ่งคุณเหมียวยืนยันว่าไม่ได้รัก เพราะเธอมีอาชีพขาย ซึ่งคุณต้นเป็นเพียงลูกค้าคนหนึ่งด้วยอาชีพของเธอ ทำให้เธอมีความรักกับลูกค้าไม่ได้ซึ่งจังหวะนี้ทำเอาหนุ่มกรรชัยอึ้งไปเลย ก่อนถามต่อว่าขายอะไร ซึ่งคุณเหมียวก็บอกว่าอาชีพขายของเธอ เป็นอาชีพที่สังคมไม่ยอมรับ เล่นตอบแบบนี้หนุ่มกรรชัยแทบพูดไม่ออก ไปไม่เป็นรายการหยุดชะงักไปชั่วขณะเลยทีเดียว ซึ่งอย่างไรก็ตามหนุ่มกรรชัย ได้ขอโทษแล้วขอโทษอีก ที่ต้องเรียกคุณเหมียวว่าขายบริการ เพราะเป็นคำที่เธอยอมรับและบอกกับคนทั้งประเทศเอง ขณะที่คุณต้นบอกว่าอยากดึงคุณเหมียว ให้หลุดพ้นจากตรงนี้ จึงพยายามช่วยเหลือทุกวิถีทาง อยากพาเข้าบ้านมาช่วยกันทำมาหากิน กระทั่งเกิดเหตุทะเลาะกันกับคุณแพรภรรยาหลวง จนต้องหย่าร้าง และตามมาด้วยเหตุการณ์บุกพังบ้าน ตามที่เป็นข่าวโด่งดัง นั่นเองล่ะค่ะ